อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งตรงนี้เพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร และก่อนไปดูคลิปสนุกๆ ฝากกดไลค์กันเยอะๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel โพนี่ทีเอชช้อป Channel ที่จะพาคุณน้องๆไปรู้จักกับของเล่นได้มากขึ้นกับพี่ไบค์คนเดิม ไม่ได้เจอกันมานานมากใช่ไหมไม่ได้เจอกันมานานมาก ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันมากนะครับ วันนี้
อย่าอย่าใช้คำว่าหลายวัน
อ่ะ
หลายสัปดาห์เลยแหละ
อ๋อเหรอ <laughs> วันนี้มีของมาใหม่ด้วยนี่เลย อลังการปะคือบอกเลยว่าของดิสนีย์คือไม่เข้ามาสักพักหนึ่งแล้วไหม
ใช่ แล้วอันนี้เป็นรุ่นใหม่
โอ้ รุ่นใหม่
ครั้งแรก
ครั้งแรกครั้งแรกกับ Classic Doll ถูกไหมแต่
ที่เข้า ใช่ครับ
Classic Doll เอามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้มีอะไรบ้างบอกเลยว่าของแต่ละอย่างคือแบบมันเลิศเลิศทั้งนั้นเลยนะครับ นี่เริ่มจากอันนี้ก่อนเลย อันนี้คือที่ให้ดูก่อนเพราะว่าอันนี้เคยเข้ามาแล้วแหละ เป็นนานาเซอร์ไพรส์นะครับตัว
ครับ
Ultimate ใช่ไหม
ใช
เอ่อเลิศตัวนี้นะแต่อันนี้ของพีไหม
ไม่ไม่ไม่
อ๋อนี่มามีมาขาย
ไม่มาขาย
อ่ามีมาขายนะครับ แล้วก็อุ้ยนี่อันนี้เป็นเซ็ตชุดของนานาเอ้ยของ Rainbow High นะครับ
เรนโบว์ไฮ
ซึ่งตัวนี้บอกเลยว่าราคาพิเศษพิเศษแบบถูกกว่า อืม พิเศษแล้วมีมาแค่ สาม กล่องนะครับ ใครสนใจก็รีบเข้าไปในเพจเลยเนาะและข้างล่างเลยหูยคือดูเทียบขนาดดิ คือเป็น Rainbow High ยักษ์นะ เป็นอามาย่าเวอร์ชัน เวอร์ชันแบบ big set นะครับ ก็คือน้องจะเป็นตัวใหญ่นะครับ เป็นตัวใหญ่เลยแล้วแบบมีข้อต่อด้วยใช่ไหมพี่โก
มีข้อต่อด้วยพี่ไบร์ท
มีข้อต่อด้วยผมอลังการแล้วก็ตาเป็นแก้วด้วย
ใช่แล้วก็มีอ c เซสซอรี่ให้เห็นไหม
สวยมากดูดิ เอ้ย อันเนี้ยตัว accessory เนี่ยสามารถเอามาใส่เป็นสร้อยคอหรือว่าเอามาใส่เป็นกำไลของเราก็ได้ถูกปะ
ใช
เฮ้ย
่
มันสวยมันเก๋มาก แล้วชุดอ่ะคือเขาทำ texture มาดีมาก เห็นไหมรายละเอียดของพวกสร้อยพวกอะไรอย่างเงี้ยคือสวยมากนะ
อ่าแต่ตัวนี้มีคน pre ไปแล้ว
อ้าวมีคน pre แล้วเหรออ่ะแล้วถ้าอยากได้ต้อง
ใช่
pre เหรอ
ต้อง pre-order ครับ
ต้อง pre-order เอ๊ะมาดูดิสนีย์กันมาดูดิสนีย์กันคือ Classic Doll นะปกติเราจะเห็นเป็นอย่างนี้ใช่ไหมอย่างรอบนี้ก็จะมีแมกการ่ากับมีเอสเมรันดามาเพิ่มนะครับ
ใช่
ซึ่งบอกเลยว่าจะหมดแล้วใช่ไหมหมายหมายหมายถึงว่า
อ่าตอนนี้ใน shop หมดแล้ว
ในช็อปไม่มีแล้วนะครับ
ใช่ตอนตอนนี้ใน shop ถ้าเกิดรุ่นรุ่นเนี้ย
อ่า
ไอตัวละครเนี้ย
อ่า
ยังมีอยู่แต่เปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่แล้ว
อ๋อ อันนี้คือรุ่นแรก original แต่ตอนนี้คือตัว
ใช่
Classic Doll เขาเปลี่ยนกล่องแบบใหม่ก็คือเป็นกล่องแบบปิดแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งก็จะมีหลากหลายตัวละครเลยไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นตัวเมริดานะครับทิงเกอร์เบลนะครับโพคาฮอนทัสราพันเซลออโรรานะครับ มีเจ้าหญิงแอเรียลมีสองแบบเลย
แอเรียลสองแบบ
มีทั้งชุดแต่งงานที่หายากๆเขา re แล้ว แล้วก็ชุดนางเงือกนะครับ มีแจสมินเบลนะครับ อันนาเอลซ่านะครับ มีสโนไวท์แล้วก็มีเทียนาด้วย
สโนไวท์
คือหมายความว่าเราจะต้องเปิดออกมาเหรอ เราถึงจะเห็นว่าข้างในเป็นตัวอะไร อ๋อแกะไม่ได้ด้วย
เก็บไม่ได้เป็นซีลครับ
แกะไม่ได้ด้วยแต่ก็คือหน้าตาเนี่ยก็คือจะเป็นหน้าแบบใหม่
ตามกล่อง
ใช่หน้าแบบตามกล่องเลยนะครับน่ารักมากเลยรวมถึง Disney Animator ก็มาเพิ่มแล้วนี่ข้างล่างเลยนะครับ
ครับผม
เป็นน้องเบบี้นะครับมีราพันเซลออโรล่าแอเรียลจัสมินเทียนาแล้วก็โมอาน่าด้วยนะคะโมอาน่าที่อยู่ข้างในบ้าน
ไม่ใช่คนละตัวกัน
ไม่ใช่
แต่จริงๆจริงๆมันมีที่ร้านมาก่อนแล้วด้วยโพคาฮอนทัส
อ่าโอเคมีพาวนาแล้วมีอะไรอีกมูหลาน
ไม่มี
เอ้าทำไมเราจำว่ามีมูหลานด้วย
ไม่มี มีแค่โพคาฮอนทัสเข้ามา
อ๋อ
แต่มีมู่หลานที่มันเป็น
มีมูหลานรุ่นนี้อ่าเราจำได้เราจำได้เฮ้ยอันนี้อันนี้คือของ
รุ่นนี้อ่า
pre หรือของขาย
ของ pre-order ครับ
ของ pre-order ตัวนี้นะครับจะเป็นตัว Holiday ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับซึ่งจะเป็น Special Edition ราพันเซลอันนี้คือมีของพี่ไบค์ด้วยไหม
ไม่มีครับ
ทำไมใจร้ายอ่ะ
ก็พี่ไบค์ไม่บอกว่าจะเอาอ่ะ
เอาบอกแล้วว่าเอา
อาจจะสั่งให้ใหม่
โอ้ยังสั่งได้ไหม
สั่งได้
อ่ะยังสั่งได้ใครอยากได้ก็ pre ได้นะครับตัวนี้สวยมากคือชุดจะเป็นแบบ Holiday เหมือนพวกอ่าแอเรียลนะครับแต่อันนี้จะเป็นตัวราพันเซลนะครับซึ่งบอกเลยว่าผมยาวมากแล้วก็คิวพอสเกตมาเพิ่มเติมแล้วนะฮะสำหรับเซตเซเลอร์มูนอุซงิน้อยถือกระทานจะบอกว่าหมดแล้ว
แอเรียลครั้งที่แล้ว
เข้ามาปุ๊บหมดปั๊บเหลืออุซงิน้อย
อ้าว อุซงิน้อยเหลือ
เหลือเหลือประมาณสองกล่อง
แต่ว่าเซเลอร์มูนหมด
อ่าเฮ้ยซากุระรุ่นใหม่มาด้วย
ใช
นี่ซากุระรุ่นใหม่มาด้วยนะครับรุ่นเก่าตอนนี้ก็ยังเหลืออยู่นะครับรุ่นใหม่ก็มีมานะครับมีดาบิแล้วก็มีเอลซ่านะครับรุ่นใหม่นะครับมีมาสองสีเลยแล้วก็อันนี้เป็นของพีนะครับตัวนี้
่ ซาโบ
ฮะ
ซาโบ ชื่อซาโบ
ใช่เหรอไม่ใช่นี่มันซันจิคุง
ชื่อซาโบไม่ใช่เหรอ
นี่มันซันจิไม่ใช่ซาโบเป็นซันจิตอนใช้กระป๋อง
อ๋อเหรอ
พี่โกมั่วมากเลยนะฮะ <laughs> อ่ะวันนี้ก็มาอัปเดตของใหม่ประมาณนี้แล้วกันบอกเลยว่าตอนนี้ของที่ร้าน Pony ที เอช Shop นะครับนอก
แน่น
แน่นมากนอกจากจะมีแบบพวกดิสนีย์แล้วของญี่ปุ่นก็มีมาด้วยนะครับแล้วก็บอกเลยว่าของมาใหม่ตลอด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 เลยนะยังไงฝากติดตามนะสำหรับคนที่สนใจนะครับสามารถเข้าไปดูรายละเอียดสินค้าได้เลยที่เพจ Facebook และ Instagram ของ Pony ที เอช Shop ได้เลยนะฮะ
สินค้าชิ้นไหนไม่มี สามารถ pre-order ได้
ได้เลยได้เลย
แต่สิน แต่สินค้าชิ้นไหนไม่มี ไม่มีเลยจริงๆอ่ะ
<laughs> ไม่มีเลยจริงๆ
คือมอนสเตอร์ไฮ
อ่ะ Monster High แต่ว่าเอ้ย
เอเวอร์ไฮ
ก็ก็ติดตามไว้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเปิด pre พวกรุ่นที่ที่มันเป็น collector ใช่ไหม
อ่า ใช่ collector เท่านั้น
อ่า
ก็คือมีขายเฉพาะ collector เท่านั้น แต่จะเป็นเปิด pre-order ให้จองตอนที่ของวางขาย
ใช่ซึ่งตัวที่วางขายไปแล้วเนี่ยก็คือแฟรงกี้แต่ตัวที่กำลังจะวางขายก็คือเดคิโลล่ากับคลอดีนนะฮะซึ่ง
ยังไม่วางขาย
กำลังจะวางขาย
ไม่แฟนก็ยังไม่วางขาย
เออก็คือเป็น pre-order ไงนะฮะอันนี้ที่ที่ล็อกแรกล็อกแรกเพราะว่าเดี๋ยวจะไปเที่ยวแล้วนะฮะตอนนี้พี่หมอแม็กมาอยู่หน้าบ้านนะฮะก็คือนางจะมารับพาไปงานคอสเพลย์ใครอยากดูคลิปคอสเพลย์นะฮะก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะโน่นโน่นโน่นดูนางดูนางนางถ่ายคลิปใครชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ใช่
subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดดูคลิปสนุกอื่นๆด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้ไปด้วยและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายดูดูนางบ๊ายบาย